มสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง1กย ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ก็แบ่งปันชุดบนล่างนะท่านผู้ชมนะ ท่านก็แบ่งปันชุดบน271 107และก็1771ล่าง3443นะ271 107 1771ล่าง3443ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลที่แบ่งปัน อย่างเร็วๆทานใจด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ขุนพี่พรนะท่าน ชุดเต็มล่าง10หน่วยนะ10หน่วยรวม2สูตร จับคู่นะ2 4 2 6 3 4 3 6 3 7 7 4 7 6 7 7 8 4 8 6 8 7นะ ก็แบ่งปันรวม12ชุดเป็นแนวทางเนาะ แนวทาง2ตัวตรองนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะขุนพี่พรเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่างนะ10หน่วยล่าง ก็แบ่งปัน2สูตรนะ2สูตร สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็เบ่งปันอีกแล้วนะ เบ่งปัน9 9 9 9 9นะ2สูตร99นะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางที่แล้วไม่ชูน28ผ่านครบนะท่าน28ก็ครบนะ64ก็ครบนะ ถ้าไม่ชนจะครบนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ ขุนพี่พรอีกหนึ่งแนวทาง แบ่งปันคู่2ตัวล่าง ก็ แนวทาง10หน่วย หลัก10 3 7 2 8หลักหน่วย6 4 7รวม2สูตร และข้อคัดด้วย10หน่วยแต้ม10หน่วย ก็เหลือแค่3ชุดนะ27 36 87นะท่าน แค่3ชุดนะ คัดโดยเต็มเหลือ3ชุดเป็นแนวทาง2ตัวล่าง แนวทางขุนพี่พรนะเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับท่านใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุดตัดแต้มมารวมล่าง ชุดตัดแต้มมารวมล่างขุนพี่พร อีกหนึ่งแนวทางนะ แบ่งปันรวม7ชุด10หน่วยคัดด้วยแต้ม ก็ แบ่งปันคู่27 37 36 76 77 86 87นะท่าน7ชุด รวม7ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่างอีกหนึ่งแนวทาง สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2นะสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับท่านก็ แบ่งปัน66นะท่าน66นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ชูน6นะ เที่ยวที่1ก็6เที่ยวที่2ก็6แนวทางที่แล้วก็เที่ยวที่1 8เที่ยวที่2 8ชูนนะชูนผ่านหลักหน่วย หน่วยล่างเนาะ4 6ไม่ชูนครบนะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังเจอกำลังใจนะและก็ข้อมูล ต่อไป ใบนี้ ก็แบ่งปันทานเด่นบนแบบ3ตัวนะท่านผู้ชม เด่นบนแบบ3ตัวนะ ก็ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน89 892นะ892 3ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันนะท่านผู้ชม ก็แนวทาง เด่นบนนะท่านวิ่ง110หน่วย มะลินะท่านเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ แนวทางนานนะท่านนาน ดับล่าง เด่นล่าง ดับล่างเด่นล่างนะ อดีต64 46นะท่าน46วิ่ง4ผ่านดับ0ผ่านนะ ก็แนวทางที่แล้ว ดับ2วิ่ง7 ก็ผ่านคู่2ตัว6776นะ ก็ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันคู่2ตัวล่างแต่ผ่านบน แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน9กับ8วิ่ง คู่เดียวนะคู่เดียวเน้น89เนาะ คู่เดียวเน้น89แล้วก็จับคู่09 39 49 59 08 38 48 58นะ ก็แบ่งปันเป็นแนวทาง ขอบคุณมากจริงๆต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ โกสัมพีนักคำนวณ ท่านโกสัมพี นักคำนวณ ก็แบ่งปันท่านวิ่งบน1กับ3ดึง3และก็จับชุดเป็ก3 1 2 5 3 2 3 7 เป็ก1 7 3 1 3 6 5 3 3 7 5 1 1 7 1 9 1 4วิ่งล่าง6กับ7ดึง7คู่7 2 1 7 5 7 7 9 6 7 7 6 7 6 9 6 2 5 7นะท่าน โกสัมพีนักคำนวณเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ชุดเดียว3ตัวนะ ท่านนี้ก็แบ่งปัน713 713ชุดเดียวเนาะ ก็ เป็นแนวทางชุดเดียว3ตัวครับนะ ขอบคุณจริงๆ ท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับนะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและก็ขอสวัสดี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ก็ขอสวัสดีครับผม